เราจะเล่นกีต้าร์โปร่ง 3 สายยังไงให้มันดูเพราะนะครับผม ทีนี้นะครับผมเราดันโชคร้ายอีกนะครับผมไอ้กีต้าร์โปร่งเนี่ยนะครับสายที่มันเหลืออยู่เนี่ยมันก็มีแค่สาย 5 สาย 4 สาย 6 นะครับผมจะดีดยังไงให้มันเพราะล่ะ ดีดยังไงก็มีแต่เสียงทุ้มเล่นยังไงได้อะ อ้าว แล้วทำไมตอนนี้เราดีดแล้วมันกลับดูเพราะล่ะครับนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกให้นะผมว่าในคลิปนี้เราควรจะทำยังไงนะครับผมโอเคนะครับเราไปกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับผมบอมนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับผมว่าถ้าสมมติกีตาร์เราเนี่ยมันเหลืออยู่แค่3สาย แล้วทีนี้มันเหลืออยู่แต่สายเบสทั้งนั้นเลยนะครับผม เราจะเล่นกีตาร์ยังไงให้มันดูเพราะนะครับผมเล่นยังไงให้มันดูมีเสน่ห์นะครับผมน่าหลงใหลกว่ากีตาร์ที่มี6สายนะครับผมโอเคนะครับงั้นเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับผมเราจะเล่นกีต้าร์โปร่ง3สายยังไงให้มันฟังดูเพราะนะครับผมฟังดูแล้วแบบโอ้โหฟังดูแล้วมีเสน่ห์มากนะครับผมมีเสน่ห์มากกว่าเล่นกีตาร์6สายอีกนะครับผมผมจะมาบอกให้นะครับแล้วทีนี้นะครับผมไอ้กีต้าร์โปร่ง3สายเนี่ยสายกีตาร์ที่มันเดินเหลืออยู่เนี่ยเดินเป็นสาย6 5 4โอ้โหสายเบสทั้งนั้นเลยดีดยังไงก็มีแต่เสียงทุ้มนะครับผมจะดีดยังไงให้มันฟังดูเพราะเนาะ ดีดยังไงก็ไม่เพราะนะครับผมผมจะมาสอนให้ในคลิปนี้นะครับก่อนแรกเลยนะผมก่อนที่เราจะไปเข้าสู่การเรียนการสอนกันนะครับเราจะต้องตั้งสายกีตาร์กันก่อนนะครับผมให้ทุกคนนะครับตั้งสายกีตาร์เป็นสาย E มาตรฐานเลยนะครับผมก็คือได้แก่สาย 6 เป็นสาย E สาย 5 เป็นสาย A สาย 4 เป็นสาย D นะครับผมทีนี้นะครับพอเวลาเราตั้งสายกีตาร์เสร็จแล้วนะครับผมเราก็ไปเข้าสู่การเรียนการสอนกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับผมให้ทุกคนนะครับผมคลิกจังหวะกลองขึ้นมา1จังหวะนะครับผมอย่างผมจะคลิกจังหวะแบบนี้นะครับตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะตึง นะครับผมแบบนี้นะ โอเคนะผมทีนี้ผมได้จังหวะกลองขึ้นมาแล้ว1จังหวะนะครับผมทีนี้ผมจะเล่นยังไงให้มันฟังดูเพราะขึ้นล่ะนะครับตอนแรกผมเล่นอยู่ตรงนี้เนาะแบบนี้นะ ผมก็แค่ย้ายจากการเล่นตรงนี้นะผมมาเล่นตรงนี้แทนนะครับผมเพื่อให้มันเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมผมก็จะเล่นแบบนี้นะ เป็นไง จังหวะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผม แต่ตรงคำว่าตึงโป๊ะนะครับผม โป๊ะเนี่ยผมจะใช้วิธีการมิ้วสายหรือว่าตบสายลงไปนั่นเองนะครับผม ใช้นิ้วโป้งนะครับผม ตรงนี้นะ ตบลงไปตรงสาย แบบนี้นะผมให้มันเกิดเสียงนะครับ และจังหวะตึงนะครับผม ตึงนะครับผม จังหวะนี้นะ ผมจะใช้ตรงนี้นะครับผม นี่นะ ตรงอุ้งมือของเราเนี่ย ตบลงไปตรงนี้ แค่นี้ก็จะเกิดเสียงแล้วนะครับผม อีกรอบหนึ่งนะ ทีนี้ผมเราฟังดู โอ้ แค่นี้ก็เริ่มเพราะแล้วเนาะ ทีนี้นะครับ เรายังรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปอยู่เนาะนะครับ เราจะเติมอะไรเข้าไปดีล่ะ ให้มันฟังดูดีขึ้น ดูเพราะขึ้นและดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับ ผมจะเติมการจับ power chord เข้าไปเนาะ power chord นะครับผม ใครที่ไม่รู้ว่า power chord คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้ตอนท้ายคลิปนะครับ power chord ที่ผมจะเล่นมีทั้งหมด 4 คอร์ดนะครับผมได้แก่คอร์ด F G A และคอร์ด B นะครับผม ทีนี้นะครับ เมื่อเราเสริม power chord เข้าไปแล้วเนาะนะครับ ให้เราดีดลงนะครับผม ใช้ 3 นิ้วนี้ในการดีดลงนะครับ ก่อนเราจะไปเคาะไปอะไรเนี่ยนะครับ เราฝึกดีดและตบให้มันเป็นเสียงกลองก่อนนะ จะเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะครับผม เอาใหม่นะ ตึงโป๊ะตึง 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 นะครับผม เมื่อเราทำได้แล้วเนาะนะครับ ให้เราใส่จังหวะตอนเราตึงนะครับผม ตึงนะครับ ให้เราทุบลงไปด้วยพร้อมดีดลงไปเลยนะ จะเป็นแบบนี้นะ ได้แล้วใช่ไหมครับผม แบบนี้นะ ตึงนะครับผม ให้เราใส่จังหวะกลองพร้อมเราดีดลงไปด้วยเนาะ จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นยังไงครับผม แค่นี้ก็ฟังดูเพราะดูมีเสน่ห์แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ power chord เข้าไปนะครับผม power chord เป็น power chord คู่ 5 นะ เริ่มตั้งแต่ power chord F power chord G power chord A แล้วมาจบที่ power chord B นะ จะเป็นแบบนี้นะ เป็นยังไงครับผม แค่นี้ก็ดูมีเสน่ห์แล้วนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปนะครับผม ผมจะมาสอนว่า power chord คืออะไรนะครับผม แล้วยังมีวิธีการเล่นกีตาร์ 3 สายเนี่ย สายเบสเนี่ย จะเล่นยังไงให้มันฟังดูเพราะนอกจากการเล่นแบบเนี้ย นะครับผมไปกันเลยดีกว่าครับ ผมจะมาสอนวิธีการจับ power chord กันนะครับ power chord ที่ผมจะสอนในคลิปนี้นะครับ เป็น power chord แบบคู่ 5 นะครับผม เป็น power chord ที่ใช้กันเยอะมากนะครับผม แล้วก็นิยมใช้มากนั่นเองนะครับผม ผมจะสอน power chord ทั้งหมด 4 คอร์ดนะครับผม ได้แก่คอร์ด F G A และคอร์ด B นั่นเองนะครับผม เรามาเริ่มกันที่คอร์ด F กันเลยนะครับผม คอร์ด F นะครับ ให้เราใช้นิ้วชี้นะครับ จับสายที่ 6 เฟสที่ 1 นะครับ ให้ใช้นิ้วก้อยนะครับ จับสายที่ 5 เฟสที่ 3 นะครับ นี่คือ power chord คอร์ด F นะครับผม นะครับ ทีนี้นะครับเราต้องการ power chord คอร์ด G นะครับผม ให้เราจับฟอร์มเดิม รูปแบบเดิมนะครับ แต่เลื่อนมาอยู่ที่เฟสที่ 3 นะครับผม นี่คือ power chord คอร์ด G นะครับผม ทีนี้เราต้องการ power chord คอร์ด A นะครับผม ทีนี้นะครับให้เราจับฟอร์มเดิม รูปแบบเดิมนะครับ แต่เลื่อนมาเฟสที่ 5 นะครับ มันก็คือ power chord คอร์ด A นั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับเราต้องการ power chord คอร์ด B นะครับผม ให้เราจับฟอร์มเดิม รูปแบบเดิมนะครับ แล้วก็เลื่อนมาเฟสที่ 7 นะครับผม คือ power chord คอร์ด B นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผม ทีนี้ทุกคนคงเข้าใจวิธีการจับ power chord แล้วนะครับผม 4 คอร์ดนะครับผม จับฟอร์มเดิมรูปแบบเดิม แค่เลื่อนเฟสมาเท่านั้นเองนะครับผม ทีนี้นะครับ เวลาเราจับ power chord นะครับ นิ้วเราไม่จำเป็นต้องอยู่แบบนี้ตลอด โอเคปะนะครับ ให้เราจับฟอร์มสบายๆนะครับผม จับที่แบบเราไม่ต้องเกร็งมือมากนะครับผม แล้วก็ซัดมันเข้าไปเลย ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ ไปดูกันดีกว่านะผมว่าผมจะสอนอะไรวิธีการเล่นที่ทำให้เราเล่นกีต้าร์โปร่ง 3 สายที่เป็นสายเบสเนี่ย ให้มันดูเพราะขึ้นนะครับผม ให้มันดูเท่ขึ้นนะครับผม ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับผม ผมจะมาสอนนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเรามีกีตาร์2ตัวนะครับ แล้วทีเนี้ยกีตาร์ที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ มันมีไม่ครบ6สายนะครับ มันมีแค่3สายเนาะนะครับ แล้วมันเป็นสายเบสหมดเลยนะครับผม เราจะเล่นยังไงให้มันเพราะนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจับ power chord คอร์ด F G A และคอร์ด B นะครับผม เอาไปตีคอร์ดคู่กันเลยเนี่ย เสียงมันจะฟุ้งมากนะผม คืออย่างนี้ ถามว่ามันใช้ได้ไหม ต้องบอกว่าได้นะครับผม มันสามารถเอาไปจับ power chord ตีคอร์ดคู่กับการจับคอร์ดธรรมดาได้เลยนะครับผม แต่เสียงที่ได้มามันก็จะออกแบบฟุ้งๆ เบสๆนิดนึงเนาะประมาณนี้ แต่ต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะผมคือคนที่เป็นคนเล่นลายนะผมหรือว่าคนที่เล่นกีตาร์ตัวที่2นะผมจะต้องเล่นเสียงให้เบากว่าคนที่เล่นกีตาร์หลักหรือว่าคนที่เล่นกีตาร์ตัวแรกนะครับผมโอเคนะครับแต่ทีนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นให้มันเล่นเท่เล่นอีกแบบหนึ่งเนาะจะเป็น feel ประมาณนี้นะ เป็นยังไงครับผมมันฟังดูเท่มันดูเท่กว่าการที่เราไปนั่งตีคอร์ดอย่างแน่นอนเชื่อผมสิ เนี่ย ตีคอร์ดก็ต้องไม่นั่งก็ควรน้ำหนักอีกตีดังเกินไปก็ไม่ได้ตีแรงเกินไปก็ไม่ได้นะครับผมแต่เล่นแบบที่ผมบอกเนี่ยเท่อย่างแน่นอน โอเคนะผมเรามาเริ่มกันเลยนะผมจับ power chord เหมือนเดิมนะผม4คอร์ดนะผมเนี่ยแกคอร์ด F G A และคอร์ด B นะครับผมเมื่อเราจับได้แล้วนะครับผมให้เรานับเป็นเขบ็ต1ชั้นนะผมคือนับแบบนี้นะครับ one and two and three and four and one นะครับผมนับแบบนี้นะ one นะครับผมให้เราดีดสาย6เนาะ one and นะครับ and เราจะเล่นตรงที่สาย5นะจะเป็นแบบนี้นะ one and two and three and four and แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ one and two and three and four and เปลี่ยนคอร์ดนะครับ one and two and three and four and one and two and three and four and แบบนี้นะครับให้เรามาเล่นวนกันนะครับผมก็จะเพราะมากเลย โอเคนะผมก็จบไปแล้วนะครับผมก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับผมวิธีการนับในการตีคอร์ดหรือว่าเวลาเราจะนับแบบนี้นะครับตีคอร์ดหรือว่าจะนับแบบนี้ ไปนับให้มันตรงจังหวะกันด้วยนะครับผมมาให้เราเล่นออกมาแล้วมันดูเพราะดูมีเสน่ห์นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับ โอเคนะครับผมผมก็ได้มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาสอนท่านผู้ชมแล้วนะครับผมว่าเราจะเล่นกีต้าร์โปร่ง3สายที่มันมีแต่สายเบสดีดยังไงเสียงก็ทุ้มเนี่ยจะเล่นยังไงให้มันเพราะนะผม เอาจริงจับ power chord ตีคอร์ดมันก็พอแล้ว เอาจริงมันสามารถเล่นได้เพราะกว่านี้เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้น้องๆก็ต้องไปศึกษาหาความรู้กันเอาเองนะครับผม ที่ผมมาสอนให้มาแชร์ให้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ ก็แถมกันหน่อย ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม ก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ผมมาสอนอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม แต่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในคลิปนี้ก็คือการเล่นแบบนี้เนาะ นะครับผม ก็เป็นการเล่นที่มันฟังเนิบๆนะครับผม แล้วก็เล่นมีกีตาร์สองตัวนะครับผม สองตัวเนาะนะครับ ให้คนหนึ่งตีคอร์ดธรรมดา จับคอร์ด G ตีไปนะครับผม เราก็เล่น power chord คอร์ด G นิ่มๆไป ประมาณนี้เนี่ยผมก็จะฟังดูเพราะดูมีอะไรมากขึ้นนะครับผม คือมันดูเท่แน่นอนนะครับผม ถึงเราจะมีกีตาร์แค่ 3 สาย แต่เราก็สามารถเล่นให้มันออกมาดูมีเสน่ห์ ดูมีความรู้ได้นะครับผม มันอยู่ที่เรานะครับผม นะครับ ก็ใส่จังหวะกลองเข้าไปหน่อยก็ได้ จะเป็นประมาณนี้นะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับผมมาสอนแบบคร่าวๆนะครับผม แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆนะครับผมว่าจะเอาไปเล่นยังไงให้มันดูเท่ขึ้นนะครับ เอาจริงๆกีต้าร์โปร่งเนี่ยต่อให้มีแค่สายเดียวนะผมมันก็สามารถเล่นเป็นเพลงเล่นเป็นเพราะขึ้นได้นะครับผม โอเคนะครับผม ก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ผมฝากแชร์ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ถ้าเกิดในคลิปนี้มีคำพูดคำจาไหนที่ฟังดูแล้วไม่ดี ต้องขอโทษด้วยนะครับ บ๊ายบาย